เมนูต้มจับฉ่าย เมนูนี้ต้องมีตลอดนะครับ เราทำอาหารทุกวันเนี่ย นะฮะบางอย่างก็ขยักไว้น้อยหนึ่งบาง อย่างก็ อิ่มอิ่มเบื่อเบื่อก็เก็บไว้เข้าตู้เย็นเข้าตู้เย็น นานเข้านานเข้าเนี่ยสักอาทิตย์หนึ่งจะต้มสักทีหนึ่ง มันก็จำเป็นต้องมีนะ เมนูต้มจับฉ่ายเนี่ย นะครับ ตั้งหม้อเลยครับมีน้ำซุปกระดูกหมูอยู่โขลกพริกไทยกับรากผักชี นะก็โขลก กระเทียมไปด้วย3 เกลอ นะครับ นะยกหม้อลงก่อนแล้วก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันนิดนึง นะครับผัด3 เกลอนะกับน้ำมัน ให้หอมเลยเนี่ย นะผัก เยอะเลยนะครับเดี๋ยวต้มแล้วก็เหลือหน่อยเดียวนะฮะเอา ผักลงกระทะ ผัดให้พอยุบสลบสลดสลดลง นะผัดไปถูกความร้อนไป จะทำให้ ใบผักเหนียวขึ้นมาหน่อยไม่กรอบไม่แตกไม่หัก เนี่ยอยู่กับครัวทุกวัน วันหนึ่งก็ ทำมื้อเดียว นะครับ แล้วก็เสร็จแล้ว เทใส่หม้อเลย โอเคยกหม้อตั้งเตา นะต้มให้เดือดแล้วก็เบาไฟ ปิดฝานะครับปรุงรส ออกหวานนิดนึงใช้ น้ำตาลมะพร้าว ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว ซอสน้ำมันหอย นะ ใส่เกลือนิดๆนะครับเพราะว่าน้ำเยอะ เนี่ยพอเดือดแล้วก็ ลองดู คนๆดูชิมดูรสชาติ ถ้าถูกใจก็พอ ถ้ายังไม่ถูกใจก็ นะเติมลงไปนี่นะครับก็เดือด เดือดแล้วเบาไฟเลยนะครับปิดฝาต้มทิ้งไว้สัก 30-40 นาที นี่มี ขาหมูขาหลังสไลด์นะครับ เนี่ยใส่ลงไปเลย เนี่ยมันเป็นเศษๆนะครับ เนี่ยมันจะน้อยไม่ต้องห่วง ว่ากลัวจะอ้วนปิดฝาไว้แล้วก็ ลองเอามาชิมดูเสร็จแล้วก็จะเหลืออะไรล่ะ ขอสักถ้วยสิครับ ข้าวสวยร้อน